ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงินแอป Crypto Tab นะครับที่เป็นการขุดเหรียญ Bitcoin บนมือถือนะครับทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือน่าจะมาอัปเดตให้ฟังว่าทำไมถึงถอนเงินไม่ได้นะครับตามที่พี่เขาได้ติดต่อสอบถามเข้ามาทาง Inbox Fanpage นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าที่เขาส่งมาเนี่ยสอบถามว่าพี่ทำไมถอนเงินไม่ได้นะครับทั้งๆที่ก็มียอดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นพี่เขานะครับได้ติดต่อสอบถามเข้ามาทาง Inbox Fanpage นะครับของงานฟรี ชาแนลนะครับสำหรับใครที่จะสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะผมจะแนบไว้ให้นะครับก็พี่เขาเนี่ยแคปรูปส่งมาให้นะครับสอบถามว่าทำไมถอนไม่ได้อะครับนะครับก็ในส่วนของการถอนเงินของแอป Crypto Tab นะครับหนึ่งเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูก่อนนะครับว่าคุณเนี่ยมียอดเงินนะครับครบยอดขั้นต่ำแล้วหรือยังนะครับซึ่งรูปที่พี่เขาส่งมาให้ผมดูเนี่ยเขายังไม่ครบยอดขั้นต่ำนะเราจะต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยมียอดครบหรือยังนะครับถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมาเลข5ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถถอนได้เนาะเพราะว่ามันยังไม่ครบยอดขั้นต่ำก็คือ 1,000 ซาโตชินะครับซึ่งพี่เขามีแค่ประมาณ5ซาโตชิเท่านั้นเองนะครับก็เลยยังไม่สามารถถอนได้เนาะพี่เขาจะต้องเก็บสะสมอีก995นะครับผม955ซาโตชิถึงจะทำการถอนได้นะวิธีการดูนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะถอนได้เนาะให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีเลข0นะครับผม0จุดนะครับหลังจากทศนิยมลงไปเนี่ยเลข0เนี่ยจะมีทั้งหมด8หน่วยนะครับผม8หลักนะครับ8หลักนะการที่เราจะถอนเงินนะครับเลข1นะครับผมจะต้องอยู่ในส่วนของตัวที่5นะครับผมตัวที่5นะก็ให้เรานับไปเลยนะครับ1 2 3 4 5นะครับผมตัวนี้จะต้องเป็นเลข1นะถึงจะทำการถอนได้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างในส่วนของแอปของผมเลยแล้วกันนะอันนี้เป็นในส่วนของแอปที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็ขุดอยู่นั่นเองนะครับในส่วนของ Crypto Tab เวอร์ชัน Lite นะเราจะใช้เวอร์ชันไหนก็ได้สังเกตตอนนี้เนี่ยผมมี Bitcoin อยู่ที่ 2,096 เนี่ยเราสามารถถอนได้แล้วนะครับเพราะว่าครบขั้นต่ำแล้วนะครับถ้าตรงเลข2ตรงเนี้ยขึ้นเลข1เมื่อไหร่นะครับผมก็คือคุณสามารถถอนเงินได้เลยนะครับวิธีการสังเกตนะครับให้เรานับเลข0ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมถ้ามันมี0 4ตัวหลังจากทศนิยมเมื่อไหร่เนี่ยคุณสามารถถอนเงินได้เลยนะครับขั้นต่ำ 1,000 นะครับแต่ถ้ามากกว่านี้ก็สามารถถอนได้นะครับผมถ้าคุณมีมากกว่านี้ก็คือตรงนี้เนี่ยตัวที่2นะครับเป็นเลข1อันนี้ก็สามารถถอนได้เหมือนกันเพราะว่ามันเกินขั้นต่ำไปแล้วนะครับผมผมมี 2,096 เนี่ยคือผมสามารถถอนเงินได้แหละนะครับถามว่าการถอนเงินถอนอย่างไรอีกนะครับผมก็กดตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับใส่ที่อยู่ของ Bitcoin เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับที่อยู่ Bitcoin เอาจากตรงไหนนะครับที่อยู่ Bitcoin ก็เอาจากกระเป๋า Bitcoin นะครับในส่วนของกระเป๋า Bitcoin หรือว่า Wallet ของ Bitcoin เนี่ยใช้กระเป๋าไหนได้บ้างนะครับซึ่งแอป Crypto Tab เนี่ยใช้ได้ทุกกระเป๋านะ Bitkub SatangPro Binance บิทาซซ่า Coin Coinbase FaucetPay CoinEx Trust Wallet นะครับหรือว่า Probit นะครับ Gate.io นะครับผมที่ผมมีอยู่เนาะตามนี้นะครับBlockchain MetaMask Hotbit นะครับผมหรือว่ากระเป๋าไหนก็ได้ที่มันสามารถเก็บเหรียญ Bitcoin ได้นะครับส่วนตัวนะครับผมก็จะใช้เป็น Bitkub นะครับส่วนใหญ่เลยนะจะใช้ Bitkub ในการรับเหรียญ Bitcoin นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปหาสมัครกระเป๋าอื่นๆได้นะครับที่พอจะสมัครได้ถ้าเป็น Coinbase ก็สมัครได้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องยืนยันตัวตนเยอะถ้าเป็น FaucetPay ก็สมัครได้ง่ายเหมือนกันนะครับผมยืนยันแค่ในอีเมลเหมือนกับ Coinbase เลยใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปยืนยันถ่ายรูปบัตรประชาชนอะไรต่างๆนะครับสามารถเอามารับก่อนได้พอเราสมัคร Bitkub SatangPro เสร็จนะครับเราก็สามารถโอนจาก FaucetPay หรือว่าโอนจาก Coinbase เนี่ยเข้าไปยัง Bitkub Binance SatangPro หรือว่า Zipmex บิทาซซ่า นะครับเพื่อที่จะทำการขายเป็นเงินบาทแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะในการหาเงินคริปโตต่างๆหรือว่าการขายเงินให้เป็นเงินบาทนะครับผมอะไรประมาณนี้เราจะต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันหลายขั้นตอนนะที่เราจะเปลี่ยนจากเหรียญคริปโตเนี่ยเป็นเงินบาทเข้าธนาคารนะครับมันหลายขั้นตอนอยู่นะถ้าคนไม่รู้เลยก็จะไม่รู้นะครับควรที่จะดูตาม YouTube เยอะๆนะครับผมว่ามีหลายคนหลายช่องมากที่เขาทำเกี่ยวกับการหาเหรียญคริปโตการขายเหรียญการใช้กระเป๋าหรือว่าการเทรดอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับผมตรงไหนที่ผมไม่รู้เนี่ยผมก็จะพยายามไปค้นหาแล้วก็มาทำคลิปวิดีโอแจ้งกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็ใส่ลิงก์กระเป๋านะแล้วก็ใส่ยอดเงินนะครับขั้นต่ำตามที่เขากำหนดเนาะขั้นต่ำดูตรงนี้ได้นะครับถ้าเรามียอดไม่ครบเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอในการถอนเนาะเราจะต้องมียอดให้ครบก่อนนะครับผมแนะนำให้เราทำฟรีนะในส่วนของ Crypto Tab นะครับทุกเวอร์ชันทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์นะครับอย่าลงทุนเด็ดขาดนะครับผมวิธีการกลับมาที่หน้าแรกนะครับก็ให้เรากดไปที่ รูปไอคอนนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยไม่แน่ใจว่ากดตรงไหนไปแล้วกลับไปหน้าแรกอย่างไรนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ลองทำตามนี้ดูได้นะครับพอเข้าใจนะในเรื่องของการถอนเงินว่าทำไมถึงถอนไม่ได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ